สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำ Honda City TypeZ นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 รถยนต์ปี 01 เกียร์ออโต้ รถสวยพร้อมใช้เลยนะคะทุกท่านราคา 69,000 บาทค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยพาวเวอร์ มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ คันนี้สวยๆนะคะทุกท่านล้อแม็ก TE37 ขอบ 15 ยางยังดีอยู่นะคะ ยังใช้งานกันได้อยู่นะคะ ภาษีพรบปี 64 ค่ะ สีสันรอบคันก็ยังเงางามนะคะ ยังสวยอยู่นะคะ ภายในก็ดีนะคะทุกท่านกระจกเป็นไฟฟ้าพวงมาลัยพาวเวอร์ มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ เครื่องเดิมๆ 1,500 ซีซีค่ะ ใช้งานเชื้อเพลิงระบบน้ำมันนะคะ น้ำมันล้วนนะคะคันนี้ เกียร์เข้าปกติไม่กระตุกไม่กระชากช่วงล่างก็ดีนะคะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังค่ะ ภายในสวยอุปกรณ์ครบนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะทุกท่านเกลี้ยงสะอาดตาด้วยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมๆไม่มีรอยขาดค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ รวมๆแล้วก็พร้อมใช้งานนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรง ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดเบอร์โทรและ ID Line ของผู้ขายไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์30 กรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าท่านใดถูกใจก็แนะนำให้เดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ จะได้ทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยนะคะ ทุกท่านเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนจริงๆแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ